สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับ ตามด่วนๆครับค่ะลาวพัฒนาหรือว่าหวยข้ามโขงนี่แหละครับ นี่งวดนี้เนาะครับท่านผู้ชม เอารอติดตามนำกันได้เลยครับท่านผู้ชมมื้ออื่นหวยลาวก็สิออกเด้อครับ วันที่ 25 มิถุนา68 ครับนี่แหละครับ2 ทุ่มครึ่งเจอกันอีกครับ อูน้ำชัยกะลงเลขไทยไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ มาตามต่อเลขลาวครับผม คลิปนี้ครับกะสิมาสัมภาษณ์พ่อเจริญศิลป์นะครับ เพิ่นก็ได้มีแนวทางตัวเลขลาวพัฒนามาแบ่งปันให้ FC ทางช่องแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำเพิ่นว่างวดว่าหันเพิ่นเข้าตัวใดแน่อูน้ำชัยก็บ่ได้ตามครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ยากหน้าโทรไปหากันบัดใดก็บ่รับบัดนั้นเนาะครับมื้อนี้บังเอิญรับสายอูน้ำชัยครับ อูน้ำชัยเลยนัดพ่อเวลาตรงกับพ่อเพิ่นที่ว่างเนาะครับ คือเวลานี้แหละครับ เอาหลังจากเพิ่นก็ไปส่องเบิ่งไร่เบิ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะครับอูน้ำชัยก็ได้มาเกริ่นหัวม่วนรอเพิ่นแล้วเลยครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ไปตามพ่อเจริญศิลป์นำกันได้เลยครับ พ่อครับบูน้ำชัยสวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดีหวัดดีโอ้หูยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับพ่อเป็นจั่งใดพ่ออยู่ดีสำบายบ่ครับ
โอ้ ฮะ อันไหนเอาอันไหนเอาเลขลาวบ่มื้อนี่
<laughs> แม่นครับพ่อ
เออ <laughs> เอาขึ้นเวทีใหม่เนาะ
<laughs> ขึ้นเวทีใหม่ครับพ่อ
เออขึ้นเวทีใหม่ตัว
อืมตามกันต่อเนาะพ่อเสียดายเนาะงวดบ่หันเป็นจั่งใดพ่อเทิงไทยเทิงลาว
ว่าโอ้ยมื้อนั้นพ่อถ่าเนาะ
ครับ
พ่อถ่าเลขใหญ่พ่อก็ให้สี่คู่หนึงเนาะให้ช่องเขาเจ้าอยู่อุดรบุญละ
อืมครับพ่อ
ให้เว้าเรื่องเลขใหญ่งวดว่าหันพ่อว่าอยู่โอ้ยบัดยามเลขกันมาถือกว่าปันบ่โทรก็ขึ้นมาเนาะว่า
<laughs>
<laughs> พ่อให้สี่คู่ให้8505แล้วก็8606เท่านั้นเนาะ
อืมครับพ่อ
เออแต่ว่างวดนี้พ่อก็ลงตะโดนแล้วล่ะลงตะเลขออกไปละโทรมาเอา
เอาลองเบิ่งพ่อวันที่
เอาเขาเลี้ยงเลขเล่าเนาะ
ครับพ่อวันที่25เนาะมื้ออื่น
แม่นเอาไปเป็นแนวทางเด้อ FC เด้อ
ครับพ่อ
เออพ่อใหญ่เจริญศิลป์กับอูน้ำใสเขาบ่ฮู้จักได้ว่ามันสิออกตัวใด
แม่นครับ
เออเฮ็ดได้ตัวใดก็ไปตามนั้นล่ะเอา2กับ3เด้อ
2กับ3บนล่างบ่พ่อ
เอาบนล่างนั่นล่ะเอาบนล่างนั่นล่ะ
อืม
ตัวประกบมันก็ 92
92ครับ
82 72 62เด้อ
92 82
เอาชุดเต็มลงไปลองเบิ่งลังเทียมันก็ได้แปดคู่ลังเทียมันก็ได้หกคู่หนึ่งดอกเลขนั่น
ครับพ่อพ่อมี92เหรอ82เหรอตัวใดก็พ่อ72ติพ่อ
72 62
72 62ครับ
บัดนี้ก็สามอยู่ท้ายเด้อบัดนี้เด้อ
ครับพ่อ
ก็93นั่นละ93ก็ไล่ลงไป
93ติพ่อ
83ไล่ลงไปละสามอยู่ท้ายสามอยู่ท้าย
อืมครับพ่อ83 73 63เนาะพ่อ นี่แหละครับ
83เอาแล้วบ่ล่ะ
เอาแล้วพ่อ83 73 63แล้ว93เนาะพ่อ
เออแม่นพอดีแปดคู่พอดีเนาะโอ้
ครับพ่อ วิ่งบนล่างเลยเนาะ
เออบ่เอาบนล่างนั่นละเอาบนล่างละคันบ่มักคู่พ่อใหญ่เจริญศิลป์จับให้ก็ให้หาใส่สองใส่สามเด้อ FC มื้ออื่น
ครับมันมื้ออื่นว่างบ่พ่อ
เออมื้ออื่นพ่อก็จะออกไปส่งพุ่นแล้ว
มาจักโมงพ่อประมาณจักโมงครับ
อันไหน
มาเฮียนครับว่างประมาณส่ำนี้แม่นบ่พ่อ
โอ้
ว่าจะตามเลขไทย
สิเอาเลขใหญ่บ่
แม่นครับพ่อ
เออเอายามมื้อแลงก็ได้ลูกว่ากินข้าวแลงแล้วจังตัวเอาก็ได้
อืมได้ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
เพราะว่าพ่อก็บอกบ่ถึงนะจักสิมายามใดจักสิมาเฮียนแล้วลางเที่ยก็แล่นลงไปหาเกี่ยวหญ้ามาไว้จังซี่นะ
อืมครับพ่อ
เอาทางที่ดีก็6 โมงนั่นละ
อืมได้ครับพ่อ
เออ6 โมง 5 โมงพ่อก็อยู่เฮียนละ
ครับพ่อ
เออจังซั่นล่ะ FC สุดท้ายท้ายสุดก็ให้โชคๆหมานๆตัวหาเงินต่อทุนจะซื้อรัฐบาลไทยเด้อ FC เด้อ
ครับพ่อสู้กันต่อเนาะพ่อ
ขึ้นช่องใหม่ก็ให้โชคๆหมานๆมื้ออื่น FC
ครับพ่อช่องออมนำโชคเด้อพ่อช่องนี้ครับ
เออช่องไหนก็ลูก
ออมนำโชคครับพ่อ
โอ้ออมนำโชคนี่เป็นเลขลาวบ่
แม่นครับพ่ออูน้ำชัยเลขไทยครับ
เออ
พ่อเน้นให้ตัวใดครับงวดนี้ครับ
ฮะ
เน้นให้ตัวใดครับพ่อ
เน้นก็สิเน้นนี่ล่ะเน้น82 83นี่ล่ะ
82กับ83ติพ่อ
เออ92 93เด้ออูเด้อเน้นเพราะว่าพ่อมัก
2กับ 3
หลักสิบ
อืมครับพ่อนี่แหละครับ
ก็จังซั่นล่ะอูน้ำใส
ครับพ่อเอาอูน้ำใสก็ต้องขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับพ่อ
อย่าลืมเลขใหญ่เด้อมื้ออื่นเด้อเพราะว่าเลขล่างพอมันมีสองตัวหลักหน่วยว่างั้นมันก็ได้7กับ6
โอ้
มันมาอยู่เลขหลักหน่วยล่างอะนะ
ครับพ่อมาอยู่เด้อเนาะพ่อ
แม่นแม่นมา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 จังซั่นละมื้ออื่นจังคุยกันใหม่เรื่องเลขใหญ่มันสิสับสนกัน
ครับพ่อเอาเลขลาวก่อนเนาะพ่อ
จังซั่นละ
ครับพ่อ
สุดท้ายท้ายสุดก็ให้โชคๆหมานๆเด้อ FC พ่อใหญ่เจริญศิลป์ก็ได้มื้ออื่น
ครับพ่อเอาสวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดีหวัดดีลูก
เอาครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขพ่อเจริญศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 25 มิถุนา 68 ครับ วิ่งบนล่าง 2 กับ 3 ครับ จับคู่บนล่างครับผม 92 82 72 62 93 83 73 63 ครับ นี่แหละครับ พ่อเพิ่นมัก 2 กับ 3 นี่เลยครับ เน้นให้ 92 82 93 83 ครับ เน้นให้ 4 คู่ครับผม ก็เหลืออีก 4 คู่คือกันครับ เพราะว่าเพิ่นให้ 8 คู่ เน้น 4 เหลือ 4 ครับ นี่แหละครับ ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เด้อครับ เดี๋ยวฝากติดตามรัฐบาลไทยหรือว่าหวยไทยแหละครับ คลิปเลขไทยน่าจะมื้ออื่นนะครับ อูน้ำไส้ก็สิลง สิได้ตามพ่อเพิ่นอีกครั้งครับ พ่อเพิ่นก็ให้เทิงเลขลาวเลขไทยเนาะครับ บ่เข้าเลขลาวก็เข้าเลขไทยครับ สำหรับพ่อเจริญศิลป์ ก็ขอให้มีทุนโชคๆ หมานๆ ต่อทุนกันไปเรื่อยๆ เด้อครับผมท่านผู้ชม ก็มีตลอด ก็ให้ FC ทางช่องมันหมานนำกันครับ คลิปนี้ก็เน้นให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวอูน้ำไส้จะเขียนให้ทุกท่านเนาะครับ เสียดายเด้อครับ เลขสูตรอูน้ำไส้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิลงให้ครับ เพราะว่าผมเน้นที่ 6 เด้อครับ เลขออก 26 เนาะ โอ้ เสียดายแฮงครับผม เอา ส่วนมากจะขึ้นแตะบนเด้อครับท่านผู้ชม สูตรผมเฮ็ดได้ครับ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเอางวดใหม่กับงวดเก่าที่ผมเคยเฮ็ดเข้าแต่เลขเด่นนี่เนาะครับ เอา ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ ผมก็สิพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ FC ทางช่องเรื่อยๆ ครับ ฝนก็สิตกแล้วเด้อครับ อิหยังก็หล่นหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ลม ย่านมันลมแฮงอยู่ครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศยังเย็นดี ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ครับ ก็พา FC ทางช่องไปวัดบ้านจีดไปชมวิวเด้อครับ กับน้องออมนำโชคครับ กลับมาก็อัดเลขลาวต่อเลยครับ เพราะว่าพ่อเจริญศิลป์เพิ่นบ่รับเนาะครับ ช่วงนั้นครับ เพิ่นมารับช่วงประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงนี่เนาะครับ อูน้ำชัยก็ตัดคลิปลงด่วนๆ ให้ทุกท่านเนาะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับผม อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ